สวัสดีครับ ทีนี้เมื่อเราสร้าง track ต่างๆขึ้นมาพร้อมที่จะใส่เมโลดี้เพลงแล้วก็ เปิด อันดับแรกเราจะมาลองใส่ทำนองกลองกันก่อนนะครับ ก็ที่ track drum ตรงนี้เราก็ Open Drum Editor มา ผมจะ test ทำนอง ง่ายๆขึ้นมาก่อนนะครับ พอดีตอนนี้เราไม่มีคีย์บอร์ดใบ้ ซึ่งถ้ามีคีย์บอร์ดใบ้ก็อย่างที่บอกว่าสามารถเอานิ้ว จิ้มจิ้มให้มันเป็นทำนองได้เลย แล้วก็บันทึกเอาไว้ แล้วก็มาแก้ไขเรื่องของ tempo หรือจังหวะของมันให้ตรงตำแหน่งอีกทีหนึ่งได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาสร้างทำนองแบบใช้การนับจังหวะเอา ส่วนใหญ่ผมก็จะเริ่มจากพวก hi-hat เนี่ยนะครับ ผมอาจจะเว้นช่องว่างไว้แรกๆไว้สักหน่อย อาจเพราะว่า ก่อนที่เพลงจะขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าต้องนับ 4 ครั้งหรือเปล่านะครับ ตามทฤษฎีดนตรีหรือว่าแล้วแต่ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องทฤษฎีดนตรีอะไรนะครับ ก็ ใส่ ทำนองใส่ hat เข้าไปก่อน ว่าเดี๋ยว นี่แสดงว่ามันเร็วไปไม่ใช่นะครับ ก็แสดงว่าต้องเป็น ลักษณะนี้ อันนี้ก็เร็วอีกเหมือนกันไม่ใช่ นะครับ ก็ต้องเป็นลักษณะนี้ นี่คือ ลองทำแบบ ชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก แถบตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่จะเล่นของเพลงก็เลื่อนกลับมาที่สุด เหมือนกับเป็นการนับว่า one two three four แล้วก็เริ่มขึ้นเพลงกันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ เข้าไป เป็นห้องที่1 เหมือนกับว่าเราจะให้ห้องที่1ของเพลงเป็น2ถึง3นะครับ 1 2 3 4นี้ถ้า เพราะฉะนั้นก็ใส่จังหวะง่ายๆก็เช่น ตึก โต๊ะหรือเปล่า โต๊ะโต๊ะตึกตึกนะครับ ก็จะกลายเป็น one two three four โต๊ะ ตึกนี่คือผิดนะครับ <laughs> นี่คือใส่ผิด หรือว่าใส่ไม่ได้ตรงตามที่เราคิดไว้นั่นเอง ก็แสดงว่าตึก โต๊ะตึกตึกอยู่ตรงนี้ ลองดู นะครับ แสดงว่ามันตึกโต๊ะตึกตึกอยู่ตรงนี้ เราก็ได้ pattern เริ่มต้นมาแล้ว เราลองเล่นมันดู เราสามารถ set loop ของเพลงได้นะครับ ก็คือให้ มันเล่นซ้ำอยู่ที่ loop นี้วนไปเรื่อยๆ จะกลายเป็น อ๋อเดี๋ยวนะครับ พอ set loop แล้วก็ต้องมาคลิกตัวนี้ด้วย ก็คือให้มันเล่นอยู่ใน loop ที่เรากำหนดนั่นเอง นะครับ ก็ one three four นี่ก็คือเป็นจังหวะง่ายๆนั่นเอง เราก็พอได้ทำนองขึ้นมาแล้วเรารู้แล้วว่า ความเร็วนี้จังหวะอะไรใส่ประมาณนี้เราก็ Copy ไปในท่อนต่อไปได้เลย นะครับ อันนี้ก็ลากเผื่อไว้ได้เลย การ Copy ก็ เลือก arrow ลูกศรตัวนี้แล้วก็ ครอบในสิ่งที่เราต้องการจะ Copy นะครับ อาจจะถึงแค่นี้ แล้วก็ไปที่ Edit Copy นะครับ หรือว่าใช้ Ctrl C เหมือนกับโปรแกรมทั่วไปก็ได้ ทีนี้พอจะวางก็ แสดงว่าเราจะวางในช่องที่3ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการทับกันของตัวนี้เราลบออกซะก่อน ก็ที่ช่องที่3ก็ Ctrl V วางเข้าไป ก็กลายเป็น2ห้องแล้ว นะครับ 2ห้อง หรือจะวางห้องต่อไปอีกกลายเป็นห้องที่4 ห้องที่5นะครับ นี่คือการ เริ่มทำนองเพลงขึ้นมาอย่างง่ายๆก่อนเลย ลองเล่นดู นะครับ ทีนี้พอเราได้ทำนองคร่าวๆขึ้นมาแล้ว เราก็อาจจะมาเติมเรื่องของลูกเล่นของมัน เติม hi-hat แฉ หรือว่าเติมการเหยียบกระเดื่องที่ไม่เหมือนเดิม หรือว่าเติม สีสันอะไรของกลองเข้าไปนะครับ อาจจะเริ่มด้วยแฉตรงนี้ก็มาถึงก็แฉเลย อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้เอา hi-hat ออก ก็หยุดยางลบก็ได้ นะครับ มาถึงก็3 4อุ้ย ประมาณนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าเขียนกลองขึ้นมาได้แล้ว เราก็ลองไปใส่ลาย bass มั่งทีนี้ อย่างลาย bass ก็ อย่างตัว E คอร์ด E ของก็คือโน้ต E ตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ เมื่อกี้เราทำลายกลองเริ่มที่ห้องที่2 เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า bass ที่นี้ก็ต้องเริ่มที่ห้องที่2นะครับ เราก็ ลองเล่นวนอยู่ใน loop ก็ได้ แล้วก็ใน loop นี้เราก็ใส่ลาย bass ไปด้วย 2 3 เราก็ปรับ loop ให้มันอยู่ในสิ่งที่เราเขียนเอาไว้ก่อน ก็คือ MIDI Drum Editor ก็คือให้มันกลับมาที่เดิมนั่นเอง นะครับ แล้วก็ไปเขียน bass ก็คือตัววาด แสดงว่าใส่ผิดนะครับ ประมาณนี้ เราอาจจะถ้าเรารู้ว่า bass เราจะเดินลายแบบนี้เราก็ Copy แล้วก็ หยุดเพลงแล้วมาวางในช่องต่อไป อย่างเงี้ยนะครับ ก็วางเข้าไป วางเข้าไปนะครับ วางเข้าไปก่อนก็ได้ว่า bass เราจะ ดีดด้วยดึงดึงดึงแบบนี้ตลอดแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโน้ตกัน ก็คือเปลี่ยน ระดับเสียงกันนะครับ ตอนนี้เราได้ bass เล่นอย่างนี้แหละ ตรงนี้เราอาจจะปรับจาก E เป็นคอร์ด G ก็ได้นะครับ ตรงนี้คอร์ดอะไรครับ ลองเป็นคอร์ด A ดู เพิ่มสีสันเข้าไป นี่คือการใส่ลาย bass แบบ ไม่มี bass ของตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้ามี bass เราก็อาจจะสร้างทำนองกลองขึ้นมาแล้วก็อัด bass สดๆเข้าไปเลยก็ได้ นะครับ แค่นี้นั่นเอง นะครับ ก็คือได้มาแล้วเพลง 4 ห้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำท่อนอื่นเพิ่มเราก็ Copy ไปเหมือนเดิมนั่นเอง Audio MIDI Drum Editor นะครับ Copy เพิ่มเข้าไปนั่นเอง จะเพิ่มอีกสักท่อนหนึ่ง อันนี้เหมือนกับเป็น intro ของเพลง นะครับ แล้วก็ Edit Copy แล้วก็ วางที่ห้องที่ 6 Paste นะครับ นี่นะครับ ให้เล่นมาถึงช่องที่ 10 คล้ายๆกับว่า ให้เพลงนี้มี intro อยู่ 2 ลูป ทำนองนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็ก๊อปเพิ่มเข้าไปอีกเหมือนกัน Copy แล้วก็วางที่ช่องที่ 6 Edit Paste เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือเล่น 2 รอบ ซึ่งเราก็มาเปลี่ยนคอร์ด เปลี่ยนอะไรกันได้ตรงนี้นั่นเอง นะครับ อันนี้คือใส่มั่วๆนะครับ ไม่รู้มันจะออกเป็นยังไงก็จินตนาการเนาะขึ้นๆลงๆ กลองก็ drum editor นี้ก็ แก้ไขอะไรเอาตามที่เราถนัดนะครับ ตรงนี้เราแทรกเข้าไปแล้วก็ลองเล่นฟังดู ออกมาตลกดีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการใส่ลาย MIDI กลองกับ bass ที่เหลือก็จะเป็นการบันทึก AudioTrack นะครับ เอาไมค์จ่อตู้ แล้วก็ อัดส่งตรงเข้ามาเลยนะครับ in ก็คือ KX ISIO นี่เองนะครับ ซึ่ง left หรือ right นี่ก็ อยู่ที่เราตั้งไอ้ตรง device setup ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ลองอัดดู ถ้า left มันติดก็ left นะครับ เอานี่ก็เป็นทั้ง L ทั้ง R นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าง สมมุติตอนนี้ไมค์ตัวนี้ที่ผมพูดอยู่เป็นไมค์กีตาร์เราก็ไปที่กีตาร์ L แล้วก็ เราก็ บันทึกกดอัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหากีตาร์มาลองเล่นดูดีกว่า ตอนนี้ ปรากฏว่าเมื่อกี้ ผมตั้งค่า KX Driver เป็นการบันทึกเสียงจากไมค์ของหูฟังในการอัดวิดีโอตัวนี้นะครับทำให้ มันเป็นเส้นคนละแบบกันกับสำหรับอัด Cubase ทำให้อัดไปแล้วมันก็ไม่เข้า ใน track Audio นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ ไม่มีอะไรนั่นก็คือว่า พอเลือก DSP ที่เป็นรูปแบบของ ไอ้สองเส้นขึ้นมานะครับ อย่างตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดบันทึกไปที่ Track Audio นี้แล้วก็บันทึก นะครับ มันก็จะเข้ามา ใน track นี้ให้เห็นเป็นคลื่นสูงๆต่ำๆนะครับ แต่ตอนนี้ที่มองไม่เห็นเพราะว่า เป็นการใช้โปรแกรมอัดหน้าจออยู่ มันก็เลยซ้อนๆทับๆกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาดูเรื่องของการส่งออก ไฟล์งานของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองบันทึกเสียงเข้าไปนิดหน่อย พอดีตอนนี้อุปกรณ์เรื่องไมค์ไม่รู้หายไปไหนนะครับ ก็เลยอัดกีตาร์จากตู้แอมไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์หูฟังเนี่ยนะครับ เอาไปจ่อๆแล้วก็อัดออกมาก่อน แล้วก็จะบอกวิธีการ Export ให้เป็นออกมาเป็นเพลงของเราไว้ฟังนะครับ งั้นบทนี้แค่นี้ก่อนครับ